หนาวครับมื้อนี้ก็ได้โอ้ช่วงนี้หนาวขนาดหนาวต่อเนื่องมา
ลมพร้อมแล้วเนาะ
เวลาแกงปลาเสือหน่อไม้ส้มนี่นะครับปลาดุกคันซิ่งครับพี่น้อง
ลม
ยายปางกับลูกสาวเอ็ดไว้แต่ข้าวนั่นแหละครับเอ็ดไว้ถ้ากินปัญญามันมีได้ครับหน้านี้มีได้เด้ครับ ล่มขนาดได้ครับพี่น้องแต่ละมื้อนี่ มื้อนี้กำลังเริ่มแล้วนี่ครับ
โอ้ย
กินข้าวข้างเตานี่แหละพี่น้องมื้อนี้มันหนาว แกงปลาดุกเสือหน่อไม้ส้มเสือผักอีตู่หอมๆโอ้โห เทลงควันกุ๊บที กับเจียวแมงดาพร้อมได้ครับพี่น้องมื้อนี้
พ่อน้อย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับหนาวครับมื้อนี้ก็ได้โอ้ช่วงนี้หนาวขนาดหนาวต่อเนื่องมา
ลมพร้อมแล้วเนาะ
ตั้งแต่หลังปีใหม่ครับพี่น้อง หนาวมาตลอดแต่ว่า 2-3 มื้อต่อเดียวมานี้ยิ่งหนักเลยครับพี่น้อง มื้อนี้วันละแกงปลาเสือหน่อไม้ส้มนี่นะครับ หนาวไม่ได้ออกไปหาอยู่หากินละครับ ไป ใจปางไปตลาดเช้าเมื่อเช้านี่แหละครับ ตลาดบ้านเรา ได้ปลาดุกมา
แกง
ปลาดุกขันซิงตัวนี้ ปลาดุกขันช่างขันซิงแม่นไม่ได้
มันผสมแล้วอะ
โอ้เป็นพันธุ์ผสมบ่
แม่นอันเขาเจ้าบ่ได้คัด
โอ้ผสมผสาน
แม่น
โอ้ ใบแห้งอยู่ได้ปลา
จะไปบายเด้อหนาวเด้อ
<laughs>
ไป
แกงปลาดุกขันซิงเสื้อหน่อไม้ส้มครับพี่น้องนี่ลายทำทายอยู่นี่
เขาเอิ้นปลาดุกคันซิ่งบ่นี่ครับ
เออดีแม่จับเพื่อพี่น้องเบิ่งให้งามจังโต
มันดังไฟอยู่ผีเด้อพี่น้องเอ้ย
ลบมุมลบมุมหนาว
มันเช้าลมเดี๋ยวไปเอาอยู่นี่แล้วเนาะ
ว่ายแกงอยู่นี่แหละหนาวไหม
ก็บ่ยินน้ำออกซะก่อนยานะ
นี่ปลาดุกคันซิงพี่น้องนี่มัน จะเป็นจุดลายๆแบบนี้แหละนี่
อันนี้บ่อันที่มันเปื่อยหรือบ่เปื่อยนะ
นี่แหละเนิบเหลืองหุ้ยแล้วครับเวลาแกงเปื่อยไว
มันแซ่บอันนี้
นี่ ปลาดุกคันซิง นี่เปิดห้องนะ โอ้กล้วยมาขาย <laughs> ถามยายปางมึง
สวัสดีค่ะ นี่ที่แกง ปลาใส่น้ำมันสมให้ พ่อใหญ่น้อยกิน
ว่ามีกินน้ำใหญ่
กิน โอ้ตะไคร้แข็งนะ ตะไคร้กันหนาวมากเลย
แกงแซ่บๆได้ยายปางเลย
แซ่บอยู่แล้วท่านขอแกง น้ำมันสมน้ำมันแซ่บอยู่แล้วล่ะ หนาวไปหนาวหนาวยังกัน ต้องเฮ็ดเผ็ด น้ำมันสมมันเผ็ด
จักหน่อยแน่ยาย เฮ็ดจืดหลายมีแซ่บเด้
ฮ้อนคอฮ้อนคอบาบาบแล้วล่ะหนาวหนาว เดี๋ยว
ห้องเลย <laughs> ทำเจียวก็มียาเตะ <laughs> ยายปางยานเพชร
ตำเจียวง่ายๆพี่น้องเอ้ย จวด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  แกงหน่อไม้ส้มต้องใส่ผงชูรสที่หลายๆจักหน่อย สิบ่ทันได้ใส่อิหยังเดะพี่น้องเอ้ย ใส่แต่ปลาแดกกับผงชูรสโอ้ปลาแดกพ่อน้อยก็ล้นแซะ
เบิ่งพี่น้องปลาแดกเต็มกระปุกพอรอเลย เอาอีกเอาอีก
เมื่อวานนี่ตักปลาแดกเนาะ เพราะว่าเราบ่ทันได้ใส่น้ำปลาเดะเราเน้นปลาแดกไว้
ยังก็เลยบัดนี้เครื่องปรุง
พอละ
โอ้ยเกลือมีเสิร์ฟบ่ใหญ่
นี่มันละเค็ม
บ่โอ้เนาะลืมไป
แล้วใส่ไปเนาะ
นี่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง
เดี๋ยววันนั้นจะล้าง ขวดน้ำกันเด้อ มันต้อง
เอามาตั้งเลยยายแตะกระยาแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
ว่ามันละเฮามอหมดละ
เจ้าเอาอยู่ไสนี่
ไว้รอให้มันยาแตะก่อนสิมาเราปิวเฮามอ
ฮะ
โอ้เอาถาดเปล่าเนี่ย มันละปิวไปเสื้อถาดเปล่าสงสัยมันจะมีถาดไหม
เอาตั้งไว้
แนวอื่นแถมนำ
ตั้งไว้เทิงหั่นเออ
ถ้าเฮือนถ่านมันยาแตะก่อนพี่น้องเลย
อยู่ในนี่บ่
มาเคือกับเพลงแล้วพี่น้องเลยเบอร์ด่างๆจำเป็นเพลอนะครับนี่
บ่แม่น เราก็ตัดให้มันโป่งใหม่
จำเป็นเพลอใหญ่ เบอร์มันไหม้หมดเลยเด้
เอ
มาผัดใดอยู่หั่น
อยามนั้นเราก็ซ่อม
เมื่อวานนี้ก็ปิดไปซุปอยู่ซุปนึงอยู่ครับพี่น้องมาผัดใดอยู่แต่ว่าเบอร์มันคือเป็นอันนี้สินะ
ยามนั้นเราก็ตัดมันก็โป่งใหม่บักเขือ
ต้นมันต้นนั้นใครอยู่มีด่างสมูไปเลยนะต้นนะ 3-4 ต้นนี่ก็ค่ามันมีเป็นโรคมีเป็นด่างกันแล้วพอได้อยู่ได้กินเนี่ยได้ครับ
เอาล้างน้ำมันส้มไว้ก่อนเด้อ
เพราะว่ามีได้เสือยาเสือไปเลยครับปล่อยธรรมชาติกำลังตุปูติปีขึ้นมา พาพี่น้องเบิ่งมะเขือก่อนซ้ำไฟยาเตะ ถ่านเตะยังเตะอยู่นี่ มันพอได้เราบ่ใหญ่เนี่ย จะยาแตะแล้วครับพี่น้องบัดนี้เอาบานเสือน้ำลงไปใหญ่
พอแล้วเนาะ
ครับแต่การซ้ำนี้พอดีพอดีละพอ
ก็เป็นตาเผ็ดแท้
แล้วเพชรเลยมาคิด 3-4 หน่วยนึง เอาทาหมอฟดกันเลยครับพี่น้องบานนี้
เอาฝาปิดให้แน่เถอะ
หมอฟดละเด้อพี่น้องบานนี้ละแกงปลาละ ปลาดุกขันซิ่งครับพี่น้องนี่
เหลืองอุ้ยหุ้ยดีจังเลยพี่น้อง
ปลาอันนี้นี่เปื่อยไว้เด้อครับพี่น้องเนื้อมันนี่เหลืองงามขนาดเด้ ตามท้องตลาดโซนมัดจะมีค่อยเห็นเด้อพี่น้องปลาดุกคันซิ่ง จะเห็นแต่หน้าเพิ่นอันสูบสะสูบสร้างแค่นั้นเด้ เพราะว่า
อ๋อมันก็ บ่แม่นหมานั่นดอกปลาดุกเลี้ยง
เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้องปลาทุ่งไร่ทุ่งนาครับอันนี้นะ นี่แม่นว่าปลาดุกเลี้ยงดอกครับพี่น้อง ปลาตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นสูบสะสูบสร้างกะยังเราได้ปลาดุกแบบนี้ครับพี่น้อง ถ้ามันฟด บัดนั้นก็จังเสิร์ฟหน่อไม้ส้ม ล่มขนาดได้ครับพี่น้องแต่ละมื้อนี่ มื้อนี้กำลังเริ่มแล้วนี่ครับตอนกลางคืนก็งาดไปหน่อยนึง พ่อน้องจอมเพิ่นกำลังหิ้วคุมาหาเก็บผัก บัดนี้ยายปางละเสื้อหน่อไม้ส้มแล้วได้ครับพี่น้องพุ่นโอ้ย
หอมใช่ปะ
ฟดอาบได้การเลยนี่หน่อไม้ส้ม ยายปางกับลูกสาวเอ็ดไว้แต่ข้าวนั่นล่ะครับพี่น้อง เก็บไว้ทากิน เนี่ยมันมีได้ครับหน้านี้มีได้เด้ครับคันหมดแล้วก็ต้องได้ซื้อเพิ่นล่ะครับบาท คือเป็นตะอ่อนนุ่มดีแทนหน่อไม้ส้มก็ได้
ควันมา
ขาวจ้าเลย อ่ะถ้ามันแซ่บๆเดี๋ยวนะครับพี่น้องมื้อนี้ แกงปลาดุกเสื้อหน่อไม้ส้มครับ บัดจะปงยังเสื้อบ่พออีตูฮอน
แมน
เอาได้ตัว
ปิดไว้
เปื่อยแล้วล่ะป่านนี้ละ วันนี้เราเสื้อผ้าอีตูแล้วเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยเสียงสดที่ขับ
ว่ามันเสียงฝนเนาะรถเสียงมอฝนดังอากๆอยู่ เมื่อนี้เราได้หาโต๊ะมานั่งกินข้างเตาไฟนี่แหละครับมันหนาวพี่น้อง หนาวนักๆวันนี้ 2-3 มื้อแล้วครับ
อ่ะ
หนาวแห้งอยู่เด้
เอาขนาดไปเตรียม
เดี๋ยวไปหาโต๊ะกันเด้อบัดนี้
เวทีเจ้า
เอาโป่งมาย่ายบาดนี่ โอ้ กินข้าวข้างเตานี่แหละพี่น้องมื้อนี้มันหนาว โอ้เด้อพี่น้องเอ้ยพูดอะ ครับแต่ แกงปลาดุกเสือหน่อไม้ส้มเสือผักอีตู่หอมๆโอ้ เทลงควันกุบถีบควันอายมันเหรอครับอายความร้อน อยู่ข้างต้นมะเขือนี่แหละมื้อนี้
<laughs> จากปลาเกลือไปเก็บกิน
มีท่านใหญ่นี่แหละเนี่ยแท็กซี่เลยพูดหน่อยยังเห็นมันใหญ่อยู่บางหัน เดี๋ยวยังละห้าวดอก
เปล่าได้เถา
กับเจียวแมงดาพร้อมเลยครับพี่น้องมื้อนี้
ว่าที่ หอนมาเด้อ พี่น้องเอ้ย
มาได้ครับพี่น้องนี่มาแซ่บๆเดี๋ยวโอ้ไม่ทันได้เปิดแจ่วตัวละลืม
กับแก้ว แมงดาพ่อน้อยซอยเดิม
จำกับแจ่วแมงดาหอมกับข้าวเช้านี่พี่น้อง
พี่น้อง พุ่นน่ะควนหุยหุย
อันนี้กับเป็นกระปุกน้อยโปรโมชั่นยามแถมซื้อดอกครับพี่น้องเพราะว่ามีได้ขายครับกระปุกน้อยเนี่ยนะ
ใบตะแกกแถมพี่น้อง โอ้แขนอันตันดู
หอมเถอะวะ เปิดออกมาหอมห้วยเลยพี่น้อง
เจ้าก็ตูดโต๊ะยับไปอีกจักหน่อยนะแม่ ข้างๆไปพุ่น
มันเอียงได้ใหญ่ขี้ดินเอียงเอานี้ละเอานี้
บ่ หงายต่ำลง
มาครับพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ โอ้ท่านได้ซิมอยู่ว่าแล้วก็ได้เฮาคือมีซิมแข็งมันใหญ่
จัก หุงครั้งแล้วครั้งเล่าบ่เคยได้ชิม
ซ้อนแก้วแมงดาลงไปน้ำ
เอาชิมกันนะเฒ่า
โนเขาเดียวเลยล่ะ แซ่บเสย
ทำพอดีจัดบ่
ได้การได้การ
ตูดแก้วมา เออนั่นแหละ อ้าว
<laughs> มานี่พี่น้องเอาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
เฮ็ดจั่งใดยังมาตูดดูตูดดันแท้
อุ้ยหน่อไม้ส้มนี่ละก่อน ตอนปลายังฮ้อน
กินข้าวกับธรรมชาติธรรมชาติเด้อพี่น้อง คนบักเขือก็อ่อนตูนอันตานอยู่ กฐินน้อยว่าทันได้มาซ่อมให้ หมดหน่วยแล้วก็สิซ่อม มันก็สิปลงใหม่เด้อเฒ่าเอ้ย
ข้าวอุ่นหลายรอบหลายรอบเหนียวจังเลยพี่น้อง
ข้าวใหม่ อ่อนดีปานหยังกินข้าวร้อนๆ กับแกงร้อนๆเอ้ย
จำแต่เจียวแมงดาก็ว่ามันคักเติบแล้วพี่น้อง
เฮ้ยหมอนคอเนาะหนาวๆนี่แกงหน่อไม้ส้ม
โอ้คักได้การใหญ่ๆปางเลย
เนี่ย สองมื้อแล้วพี่น้องลมเมื่อคืนนี่ก็ไฟดับ จำหมด กินสองเฒ่ามัน
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
เปื่อยดีบ่เฒ่าปลาดุก
ปลาดุกอันนี้เปื่อยง่ายเด้อพี่น้อง
บ่
เปื่อยไว
น่ะ
มันจะเนื้อมันจะเปื่อยไวกว่าปลาดุกเอ็น
เนื้อมันเหลืองเนาะ นั่นน่ะ
เนื้อมันจะเหลืองแบบนี้แหละครับพี่น้อง
เหลืองอุ้ยหุ้ย
สีเหลืองงามแต่เด้อ
มาเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคน ผู้ใดมักแกงปลาดุกก็ได้ เอากันนะนั่นแหละ ธรรมศาสตร์คัก
แต่ค่าเบอร์มันไล่มันเลยไม่ค่อยสมบูรณ์ครับพี่น้องปกติมันน้อยงามเลย
อ๋อมันเฮาเก็บหมดแล้ว เฮาก็เก็บหมู่บ้านเด้เนาะ นั่นน่ะ กำลังปลูกไม้อยู่ทางข้างบ้านพ่อน้อยทางพุ่นเด้อพี่น้องบัดนี้ย้ายครัวไปทางพุ่น ให้มันได้ถืกรับแสงแดด ต้นผักต้นนี้หยังอยู่ทางพุ่นน่ะ เออกินนำแม่หน่อไม้ส้มบัดนั้นเพิ่นบอกให้ใส่หน่อไม้ส้ม
น้อยโพดใหญ่
ฮะ น่ะ ส้มบ่ คันพอดี
พอดี
ถือกินฮ้อนๆคันบ่ถือกินก็บ่
พอดีไปลอยมีแม่นอย่างว่าส้มแห้งเลยพี่น้องมันพอดีแซ่บไหม
แม่น ยายว่าต้องให้ถือกินเด้หน่อไม้ส้ม ยามเราแกงอีแม่ถือกินหน่อไม้ส้มส้อยๆ อัดใส่กวดไว้พี่น้องเอ้ยยามหน่อไม้ได้หน่อไม้
เวลาฝานคือมันเป็นฝอยๆแนวนี้แล้วมันกินง่ายพี่น้อง คันเส้นยาวๆจะคว้างหิมป่าจังหน่อย
บดแกงหน่อไม้ทำคือให้ทุบ
เข้าทุบแล้วมันก็มุนเลย มาเอาท้าพี่น้องเอ้ย สดแกงหน่อไม้ส้มอย่างมื้อเช้านี่ม้อนคอลิดเลย
กับบรรยากาศหนาวๆ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ
เอา
ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้แกงปลาดุกเสือหน่อไม้ส้มคู่สุดยอดเลยครับเจียวแมงดา ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับพี่น้อง
อยู่ใกล้เตาไฟเด้อพี่น้อง
เข้าความผิงไฟ
บรรยากาศยามมื้อเช้าตอนเช้าๆบ้านน้องจอม บักม่วงเลาโอ้เป็นดอกดกคัก